สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูบุ๋ม คุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ นะคะ ภาษาไทยกันนะคะ ครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การจงเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ตัวทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไปท่องคำของจองเกี่ยวกับทอผู้เฒ่ากันนะคะ ทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปท่องกันเลยค่ะ ท่องไปพร้อมๆกับคุณครูบุ๋มนะคะ พร้อมค่ะ ทอเอ๋ย ทอผู้เฒ่า มีไม้เท้ายัน ผู้เฒ่าปู่ฉัน นั่งอยู่บ้านเอ๋ย อีกรอบค่ะเด็กๆ ทอเอ๋ย ทอผู้เฒ่า มีไม้เท้ายัน ผู้เฒ่าปู่ฉัน นั่งอยู่บ้านเอ๋ย ค่ะเด็กๆคะเด็กพร้อมหรือยังให้เด็กๆนำสมุดขาวขึ้นมานะคะรีบไปหาสมุดขาวมาเลย เราจะเรียนรู้กันแล้วนะคะ เปิดไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดเจอเลยคะ เปิดเจอหรือยังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะอ่าถ้าเปิดเจอแล้ว เราไปดูกันเลย ว่าทอผู้เฒ่าจะเขียนอย่างไร ดูหน้าตาทอผู้เฒ่าค่ะ และจะมีรูปภาพทอผู้เฒ่ากำลังถือไม้เท้าอยู่นะคะ เด็กพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณครูบุ๋มแล้ว เราไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาดูด้านล่าง จงเขียนตามรอยเส้นปะตัวทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ และมีรูปภาพทอผู้เฒ่าอยู่ด้านบนนะคะอ่าเรามาเขียนกันเลย ก่อนอื่นครูบุ๋มก็จะปั๊มสีแดงๆไว้ให้เป็นแถวๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้หมดเลยนะคะ เขียนให้สวยงาม เขียนให้ตรงนะคะ เขียนให้สวยเหมือนกว่ากว่าครูบุ๋มเลยนะคะ เราพร้อมค่ะ พร้อมนะ พร้อมแล้วเราก็มาเขียนค่ะ วงกลมกันเลยค่ะ วงกลมก่อนทุกครั้งเลยทำหัวรากลงมา ขึ้นหยักหนึ่งหยักสองลากลงมา โค้ง ลากขึ้นทอผู้เฒ่า เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม วงกลม ขีดลงมา ขึ้นหยักหนึ่งหยักสองลากลงมาโค้ง ลากลงมาขีดขึ้น เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม วงกลม ลากลงมา หยักหนึ่งหยักสองลากลงมา โค้งขึ้น ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะทำเหมือนเดิมค่ะนำเหมือนเดิม วงกลม ลากลงมา ขีดขึ้นหนึ่งหยักหนึ่งหยักสอง ลากลงมา โค้ง ขีดขึ้นไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆอ่าทำอีกบรรทัดหนึ่งค่ะเด็กๆอ่าวงกลมเหมือนเดิม ลากลงมา ขีดขึ้นหยักหนึ่งหยักสองลากลงมาโค้ง ขีดขึ้น ทำเหมือนเดิมวงกลม ลากลงมาขึ้นไปหยักหนึ่งหยักสองลากลงมาโค้ง ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆ วงกลมลากลงมาหยักหนึ่งหยักสองโค้งลากลงมาขึ้น ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ วงกลม ลากลงมาขีดขึ้นหยักหนึ่งหยักสองโค้งลากลงมา ค่ะเสร็จแล้วค่ะให้เด็กๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน เสร็จนะคะค่ะเด็กๆก็เขียนทอผู้เฒ่าเสร็จแล้วครูบุ๋มก็เขียนเสร็จแล้วนะคะถ้าเด็กๆไม่ทันยังไง ก็เปิดคลิปของคุณครูบุ๋มดูแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะให้พี่ๆช่วยก็ได้นะคะวันนี้ครูบุ๋มก็หมดเวลาด้วยความห่วงใยจากคุณครูบุ๋มนะคะอ่าเด็กๆอยู่บ้านไม่ดื้อไม่ซนนะคะอยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วงนี้โรคโควิดก็เยอะแยะเลยยังไม่หายดีเลยให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะคุณบุ๋มกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย